ครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาเรียนเกี่ยวกับการทดสอบประกายไฟ Spark Test นะครับ ขึ้นไปฝั่งนู้นเลยนะครับเป็นการทดสอบชนิดของเหล็กด้วยวิธีการทดสอบด้วยการสังเกตประกายไฟจากการเจียระไนโดยการเปรียบเทียบกันระหว่างโลหะที่ทราบชนิดแล้ว หรือโลหะมาตรฐานที่ยังไม่ทราบชนิดนะครับ สามารถทำได้โดยการนำตัวอย่างชิ้นงานที่จะทดสอบมาเจียระไนดูลักษณะประกายไฟที่เกิดขึ้นและบันทึกลักษณะต่างๆที่สังเกตได้จากนั้นนำไปเปรียบเทียบกับลักษณะประกายไฟของโลหะที่ทราบชนิดแล้วนะครับ ถัดไปเราก็มาดูเหล็กกล้า แต่ละชนิดนะครับจะมีปริมาณคาร์บอนและสารเจือที่แตกต่างกันไปนะครับเมื่อนำไปเจียระไนกับล้อหินเจียระไนนะครับจะเกิดเป็นประกายไฟพุ่งออกมาคาร์บอนและสารเจือในเหล็กเมื่อเสียดสีกับล้อหินเจียระไนจะเกิดความร้อนสูง และเมื่อถูกับออกซิเจนในอากาศจะลุกไหม้หรือเปลี่ยนสภาพเกิดเป็นสีและประกายไฟในลักษณะต่างๆ สามารถพิจารณาได้จากประกายไฟนะครับจากการเจียระไนนี้3ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกก็เป็น spark root นะครับประกอบด้วยมุมของประกายไฟ 2 spark center เส้นลำแสงประกอบด้วยสีความสว่างความยาวความหนา จำนวนเส้นนะลำแสง 3 spire ปลาย spark นะประกอบไปด้วยรูปร่างขนาดจำนวนประกายไฟและผงเหล็กนะครับถัดไปเราก็มาดูส่วนของประกายไฟส่วนแรกก็เป็น root of spark ครับส่วนที่2ก็เป็น center of spark นะครับอันนี้ก็ส่วนที่3ก็เรียก tip of spark นะครับส่วนสุดท้าย ถัดไปเรามาดูลักษณะการแตกตัวของแสง spark เหล็กกล้าคาร์บอนอย่างตัวแรกนะครับคาร์บอน 0.05% ลักษณะการแตกตัวก็เป็นปลายเล็กนิดนึงถ้า2ตัวปริมาณคาร์บอน 0.02 นะครับ 0.05 นะครับแตกตัวถ้า3ตัวเห็นไหมครับ4ตัว5เนี่ยแตกตัวมากถัดไปเราก็มาดูอีกตัวหนึ่งลักษณะ spark ของสารเจือลูกปัดขาวนะถ้ามีซิลิคอนออกลักษณะนี้ถ้าแสงวาบเป็นนิกเกิลนะครับแต่ถ้าเป็นแสงขาดนะแสงขาดตอนอย่างนี้นะครับก็มี ทังสเตนนะโครเมียมสูงนะครับเป็นลักษณะนี้ถัดไปนะเรามาดูตัวอย่างลักษณะของประกายไฟนะครับถ้าเป็นเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำนะครับตัวแรกนะจะประกายไฟจะแบบนี้ถ้าเป็นเหล็กอ่อน wrought iron นะครับลักษณะนะสายไฟ ถ้าเป็นเหล็กกล้าเครื่องมือ tool steel นะครับประกายไฟจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะเหล็กกล้าคาร์บอนสูงนะครับ high iron steel ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเป็นลักษณะทฤษฎีโดยทั่วไป ต่อไปเรามาดูของจริงนะครับที่นักศึกษาเขาลงปฏิบัติการนะครับ ไกลไฟด้วย ไกลหน่อย ไกลไฟนี่ใกล้
ครับ นี่เป็นการตรวจประกายไฟนะครับ โดยใช้สแตนเลสนะครับ อนุญาต
ประกายไฟเยอะไหม
น้อยครับ น้อยครับ ไม่มีเลย
น้อยครับ เกือบไม่มี เปลี่ยนชิ้นงาน
อันนี้เป็นเหล็กเพลานะครับ
เตาอบและสร้างจากสแตนเลสนะครับ สแตนเลสที่แทบจะไม่ค่อยมีประกายไฟ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ นะครับ ค่อนข้างมีคาร์บอนเยอะ ครับ ประกายไฟ ร้อนมาก
จบครับ จบคลิปครับ จบคลิปนำเสนอครับ